รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทนะเป็นเดทผ้าไหมอิตาลีค่ะพี่ผ้านะผ้าไหมอิตาลีจะมีความแบบเย็นนะผ้าเย็นเนื้อเบานะคะพี่เนื้อลื่นใส่สบายนะตัวนี้ผ้าไม่มีซับในนะคะพี่และเนื้อผ้าไม่ยืดนะผ้าเย็นๆเบาๆใส่สบายเลยค่ะพี่ตัวนี้แนะนำเลยนะงานค่ะพี่จะเป็นคอวีแบบนี้นะคะพี่แล้วก็แขนใหญ่ใส่สบายนะปลายแขนแต่งแบบนี้นะคะพี่ไม่รัดนะไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบนะมีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างนะคะพี่ตัวนี้ทำไว้ให้นะส่วนแล้วก็ด้านข้างนะพี่จะผ่าข้างแบบนี้นะคะพี่สวยมากๆด้านหลังนะคะพี่ก็พิมพ์ลายให้อย่างดีแบบนี้เลยค่ะผ้าเบาเย็นใส่สบายไม่มีซับในไม่ต้องรีดผ้าไหมอิตาลีค่ะเหมาะกับตอนนี้เลย ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะพี่รุ่นนี้นะคะอกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วค่ะพี่ความยาวอยู่ที่สี่สิบนิ้วงานเป็นชุดเดทนะตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปนะคะพี่ใส่สวยเป็น feel ใส่สบายๆนะงานเป็น free size มีไซส์เดียวค่ะพี่ให้พี่แค่หนึ่งเก้าห้าเท่านั้นกับงานตัวนี้นะสวยมากๆพี่เอาไปแค่หนึ่งเก้าห้านะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะขอคนเข้าใจเราไลฟ์อยู่กับแสงสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงนี้นะพี่ตรงหัวตรงนี้นะเวลาพี่สั่งนะคะพี่บอกรหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะถ้าพี่รับสีนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีส้มนะคะพี่ตอนนี้พื้นมันจะเป็นสีส้มและลายเป็นแบบนี้สวยมากๆค่ะพี่ให้พี่แค่หนึ่งเก้าห้าเท่านั้นและอีกหนึ่งสีนะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะสีนี้จะขอเรียกสีม่วงนะคะพี่พื้นจะเป็นสีม่วงและลายเป็นแบบนี้นะคะพี่สวยมากๆเลยตัวนี้นะคะให้พี่แค่หนึ่งเก้าห้าเท่านั้นค่ะพี่ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้ชุดเดทผ้าไหมอิตาลีผ้าดีมากๆเลยเนื้อเบาเย็นใส่สบายนะคะพี่ผ้าแบบใส่ได้แบบไม่ร้อนเลยตัวนี้ให้พี่แค่หนึ่งเก้าห้าเท่านั้นถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะคะพี่ และอีกหนึ่งสีนะคะพี่ตัวนี้นะจะขอเรียกสีส้มนะคะพี่ ให้พี่แค่หนึ่งเก้าห้าเท่านั้นจ้า มีสองสีนะคะพี่มีสีส้มแล้วก็สีม่วงนะ